อะไรนะ อ่ะ ของหนุ่ม เราจะได้ กับรางวัล
Content Asia Award ครับ 2024 ครับผม
เรื่องนี้แบบจบไปสักพักนึงแล้วแต่ก็ยังได้รับรางวัลต่อเนื่องเลย
อ๋ออ๋อ
ก็ ที่จริงเป็นรางวัลแรกที่ Last Twilight ได้นะครับ ก็ส่วนตัวรู้สึกขอบคุณยินดีแล้วก็ ดีใจกับทีมงานโดยเฉพาะกับตัวพี่ออฟเองนะเพราะว่าที่จริงรางวัลนี้เป็นรางวัลที่พี่ออฟได้มา 4 ปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ 4 ซ้อนด้วย ไม่เคยยังไม่มีใครล้มแกได้
เออ
ใช่ก็ ดีใจมากๆดีใจดีใจดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของพี่ออฟครับ ครับ
ผมดีใจมากที่ตั้งแต่คือเราลุ้นอยู่ในไลฟ์พอเราเปิดไลฟ์ดูอยู่แล้วก็ลุ้นว่าเฮ้ย last พอ last Twilight ขึ้นมาเราก็แบบโอ้โหจะได้ไหมจะได้ไหมพอประกาศปุ๊บเราก็อ๋อโล่งแล้วโล่งใจแล้วก็ ผมรู้สึกดีใจแทนพี่ออฟแล้วก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยที่แบบทำงานกันอย่างหนักหน่วงแล้วผลมันก็ออกมาได้ดีเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องขอบคุณแบบแฟนๆด้วยที่ให้การแบบ support เป็นอย่างดีครับผม
ความสำเร็จของเรื่องนี้เนาะมันไม่ได้อยู่แค่ในเมืองไทยในแค่เอเชียตอนนี้ก็คือไปข้ามทวีปด้วย นะคะเดี๋ยวมี fan meet
อ๋อเดี๋ยวก็จะมี fan meet ไปลาตินอเมริกาครับ ก็จะไปที่ LA เม็กซิโก แล้วก็บราซิลครับผม ก็จะมีแฟนๆไปดูกันที่นู่นด้วย
เป็นไงคะความรู้สึกที่แบบซีรีส์เรามันแบบมันดังไกลไปถึงแบบต่างแดนต่างทวีปเลย
ครับก็ ดีใจ <laughs> ดีใจมากที่เขาเรียกว่าคือจะบอกว่าที่จริงเรื่อง Last Twilight เนี่ย ผมคิดว่าคนทั่วโลกอ่ะดูแล้วเข้าใจ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแค่แบบบริบทของคนไทยเท่านั้นที่จะเข้าใจในเรื่องได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนตาบอดกับเด็กช่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่าเป็นเขาเรียกว่าเนื้อหามันสามารถที่จะ จับใจคนได้ทั่วโลกอะไรเงี้ยก็เลยส่วนตัวก็เลยรู้สึกดีใจที่ เขาเรียกว่าซีรีส์ไทยเนี่ยได้ไปถึงต่างประเทศ แล้วก็ทำให้คนต่างประเทศเนี่ย ร้องไห้กับซีรีส์ไทยได้ อันนี้ก็แบบก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้
ในฐานะน้องแบบเป็นทั้งพี่หมากกับน้องเดย์
ครับ
เราจะมีเตรียมอะไรพิเศษพิเศษให้แฟนๆไหม
อ๋อ
อ๋อ
ทุกครั้ง
ทุกครั้งที่มีแฟนมีตผมรู้สึกว่าพิเศษทุกครั้งนะไม่เหมือนกันสักครั้งใช่
ครับ ครับ ก็จะคือก่อนหน้าที่จะไปลาตินอเมริกาครับคือช่วงปีที่ผ่านมาเนี้ยเราบินไม่ต่ำกว่า 20 ครั้งแล้วที่ต้องไป
อ่า
fan meet ตามที่ต่างๆ ครับก็จะพยายามทำโชว์ให้แตกต่างตลอด เพราะว่าที่จริง pattern ของการไป fan meet หรือว่าไปเจอแฟนๆที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าเราก็เลยพยายามทำไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่า blocking หรือว่าการเต้นที่มันเพิ่ม add ขึ้นมาทำให้รู้สึกว่าแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกัน
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเราสองคนเลยคือการไหว้กับแฟนๆประเทศเลยนะ
อ๋
ไว้สวยนะทั้ง
อ๋อ
อ
คู่เลย
ครับ
อันนี้ต้องยกให้เฮียจิมครับผม
เฮ้ยเราก็ทำเหมือนเราก็ทำพร้อมกัน
คือมีพี่เป็นตัวอย่างด้วยมันเลยทำให้เราแบบเราก็เลียนแบบเราก็ทำตามแล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งดีมากแล้วก็ผมเอาจริงๆต้องยกให้เฮียอันนี้ต้องยกให้เฮีย ใช่ใช่
ไม่เราก็ทำพร้อมกันคือถ้า คือเอาผมเป็นคน อะไรก็มันเริ่มตั้งแต่ LOL ปีแรกที่เราขึ้นด้วยกัน่
ใช
อะไรเงี้ยแล้วก็ คือเราก็บอกว่าเอ้ยซีเราไหว้เขาดีกว่า เพราะว่าตอนนั้นด้วยความที่ว่าเราอยู่แบบเป็นคนสุดท้ายด้วยก็ feel แบบว่าเอ้ยขอบคุณพวกเขาส่งลาพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเอ้ยเราก็ไหว้ขอบคุณพวกเขาแทนละกันอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่
แต่ว่าถ้าบอกว่าถ้าน้องไม่ทำตามเนี่ยมันก็ ไม่ไปด้วยกัน ก็ส่วนหนึ่งก็แบบก็ต้องขอบคุณซีด้วยที่แบบเฮ้ยเชื่อเราแล้วก็ทำตามมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แฟนๆก็แวะความเป็นไทยได้เลยเนาะ
ใช
ใช่ใช่
่
เพราะว่าคนที่มาดู
ใช่
LOL ผมว่าเกินครึ่งเป็นชาวต่างชาติ
ใช่ครับผม
ใช่แล้วก็มันก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะได้แบบ ถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยการทักทายก็เป็นอย่างแรกที่ เข้าถึงง่ายที่สุด
เนาะก็ฝากแฟนๆเลยแล้วอีกไม่ไปที่ไหนที่ไหนฝากแฟนๆต่างประเทศเลยค่ะว่าแบบเดี๋ยวไปเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ So I hope to see you guys in LA, Los Angeles, Mexico, and Brazil. And I have a lot of special shows from P. Jimmy and Cecil. So I hope you enjoy it.
Yes.
ครับผม
And the last one, thank you for supporting us for a long time, and please take care and see you. Goodbye.